เป็นคนที่ชอบรับประทานขนมปังมากนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากมีสุขภาพดีเนี่ย คุณต้องเลิกทานขนมปัง <laughs> เพลินมันเป็นของโปรดดิฉันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ย ดิฉันจะเลิกเป็นอันดับสุดท้ายเลยสำหรับการทานขนมปังตอนเช้านะคะ ก็คือเป็นคนที่ชอบทานขนมปัง ก็เลยต้องพยายาม คือรู้แหละว่ามันมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ก็เลี่ยงด้วยการแบบถ้าทานขนมปังก็จะเป็นโฮลวีตเออ <laughs> ซึ่งมันไม่รู้ว่ามันจะหลบเลี่ยงได้สักเท่าไหร่นะคะ แต่เอาเป็นว่าชอบชอบขนมปัง ชอบวงนี้เอ่อวงนี้ชื่อ Bread ขนมปังนะคะ แล้วเพลงนี้ชื่อ Make It With You สิบโมงเช้าสามสิบสี่นาทีได้เวลาที่เราจะพักฟังเพลงเพราะๆเก่าๆแบบนี้เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารวันนี้มีข่าวที่ต้องบอกประกาศให้คนสงขลาทุกอำเภอรับรู้กันไปเลยว่าเรามีอะไรดีบ้างติดตามช่วงนี้ Indie Society ค่ะ
อินดี้ โซไซตี้ ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ ประเทศไทยเราจัดงาน Thailand Smart City Expo สองพันยี่สิบห้า เป็นงานมหกรรมแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อการพัฒนาเมืองอัจฉริยะที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Activating Smart City Elevating Smart Living การพัฒนาเมืองอัจฉริยะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน มีหน่วยงานของจังหวัดสงขลาเราสองหน่วยงานที่ขึ้นไปรับรางวัลในการจัดงานครั้งนี้ นั่นคือเทศบาลเมืองเขารูปช้าง รับประกาศนียบัตรเขตส่งเสริมเมืองอัจฉริยะ และเทศบาลนครสงขลารับรางวัล Smart City Solution Award สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นดีเห็นข่าวดีแบบนี้แล้วประกาศไม่ไม่ประกาศนี้คงไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องประกาศให้คนสงขลาภูมิใจเหมือนที่สุภาวดีรู้สึกค่ะ เรามาต่อกันที่ข่าวที่สองเป็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพสักหน่อยค่ะ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลาแนะนำประชาชนยึดมาตรการปิดล้างเสี่ยง อ่าไม่ใช่เสี่ยงสิ ปิดล้างเลี่ยงหยุดป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ โดยเน้นย้ำหยุดวงจรไข้หวัดใหญ่ด้วย ดี เอช อ่า ดี เอ็ม เอช หากมีอาการรุนแรงหอบเหนื่อย หอบเหนื่อยซึม หรือไข้สูงไม่ลดรีบไปพบคุณคุณหมอเป็นการด่วนค่ะและเราจะปิดท้ายอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจเผื่อว่าปลายปีมีใครกำลังวางแผนจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ขณะนี้ สำนักงานหนังสือเดินทางสงขลาขอประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่จะแวะไปใช้บริการหรือสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะได้รับทราบว่าโทรศัพท์ของสำนักงานหนังสือเดินทางสงขลาชำรุดอยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไข กรณีต้องการติดต่อสอบถามสามารถ ติดต่อผ่าน inbox ข้อความไปที่เพจ Facebook ได้เลยนะคะเพจ Facebook ของสำนักงานหนังสือเดินทางสงขลาต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ค่ะและนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอในเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮมสองชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำถนนกว้างยี่สิบเมตรเหลือสามหลังสุดท้ายค่ะมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
สนับสนุนช่วง อินดี้ โซไซตี้ โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่นสามหลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนับสนุนรายการ Indy เอฟ เอ็ม ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่
พระแม่หลวงของชาวไทยทรงเปี่ยมล้นด้วยเมตตา พระกรุณาแผ่ทั่วหล้า ดั่งแสงฟ้าส่องนำทาง ทรงสร้างคุณาค่าล้น ดุจฝนชโลมกลางใจไทย ข้าทุกดวงจารึกไว้ใจนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท ไอ ดี Radio Group หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จำกัด ผู้ผลิตรายการ อินดี้ เอฟ เอ็ม และลูกทุ่งอินดี้
ยี่สิบสี่ตุลาคม วันที่ทั้งสองพระองค์ได้พบกัน อีกครั้งบนสรวงสวรรค์สวยงามราวทิพย์วิมาน